คลิปนี้สรุปบน งวด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ คือผม จะสรุปให้พี่น้องดูก่อนนะครับ แล้วก็จะ ให้ดูที่มาของตัวเลข ทุกตัวนะครับ ที่ เด่นบนผมที่ยังเดินอยู่ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรนะครับ แปด สูตรนะฮะที่ยังเดินอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ เหลือเลขแค่เจ็ดตัวก็ เข้า วินบนนะครับ เข้าวินบน นี่นะครับงวดที่ผ่านมา เลขศูนย์มีสองสูตร เลขหนึ่งมีหนึ่งสูตร เลขสองมีสามสูตร เลขสามมีสี่สูตร เลขสี่มีหนึ่งสูตร เลขห้ามีสามสูตร เลขหกมีหนึ่งสูตร เลขเจ็ดมีสามสูตร เลขเจ็ดมีสามสูตร แล้วเลขแปดมีหนึ่ง สอง สามสูตร เลขเจ็ดมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ดก็มีสามสูตร นะครับ แปดก็มีสามสูตร เก้าก็มีสามสูตรนะครับ ที่มีสูตรหนึ่ง เลขไหนที่มีสูตรเดียวนะฮะ ผมก็ตัดนะฮะ ผมตัดออก ตัดหนึ่ง สี่ หก ออกนะฮะ ก็เหลือ ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า อันนี้คือบนอย่างเดียวนะครับ บน พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ เป็นเพียงแค่การ คาดเดาคาดคะเนเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แล้วผมความคิดส่วนตัวนะครับผม ผมคิดว่าเลขงวดนี้สวยกว่างวดที่ผ่านมานะครับ เพราะเขาชนกันเยอะมาก นะฮะ อย่างสูตรนี้นะฮะ สามห้าเจ็ด สูตรนี้นะฮะ ที่ผมเอามาเขียนลงเมื่อกี้สามห้าเจ็ดคือเขาหลุดไปแล้วสองงวดนะฮะ แต่สถิติของเขาเดินมาสวยงามมากนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สูตรนี้นะครับสิบแปดงวดรวดนะฮะ สิบแปดงวดรวด แล้วเขาหลุดไปสองงวดนะฮะ เขาหลุดไปสองงวด แต่งวดนี้ที่ผมเอามาลง ให้ดู เพราะว่าเขาชนทั้งสามทั้งห้าทั้งเจ็ดนะฮะ ก็คือแปดสูตรนั่นแหละครับ อันนี้คือสูตรที่เก้าแต่ ไม่รวมสูตรนี้นะครับเพราะว่าเขาหลุดไปแล้วสองงวด ผมก็ลองทำเล่นๆดูนะครับ เขาก็ชนตัวเลขทั้งแปดสูตรนี้นะครับ <coughs> พี่น้องมา ช่วยผมคิดนะครับมา มาช่วยกันดูนะครับคิดไปพร้อมๆกันนะฮะ ทำไมผมถึงลงแปดสูตรทีเดียวเลยเพราะว่า ช่วงนี้ผมขายของนะครับขายของ แล้วก็กำลังจะเดินทางไป ออกบูธที่อำเภอ บ้านบึงนะฮะหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะฮะ ผมก็เลยเอาแปดสูตรมารวมลงทีเดียวเลยนะฮะ ศูนย์ ไม่มีสักสูตรนะฮะ พี่น้องโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ มีที่มานะครับ ตัวเลขทุกตัว ที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ การเอาสูตรมาบวกกัน ตามสูตรเท่านั้นนะครับก็คือเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเท่านั้นนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับฉันทายว่าอีหยังผิดไป หนึ่งมีหนึ่งสูตร สอง มีสามสูตร สามมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากฟันสามเด้ สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสามสูตร ห้า ห้ามีหนึ่ง ห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสี่สูตร สี่บ่ออกสามหาซะบ่ <laughs> เตะเขาโกยเจ้าของ หกมี หกมีหนึ่ง สอง สาม หกมีสามสูตร เจ็ดมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ดก็มีสามสูตร แปด แปดมีสองสูตร เก้า เก้าไม่มีเลย อาจจะไปล่างก็ได้ไม่มีใครทราบนะครับเนาะ เนี่ยครับเลขงวดนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าสวยนี่เพราะว่า เลขเขาชนกันเยอะนะฮะชนกันเยอะ ถ้ารวมตัวเลขนะครับเนาะ รวมหน้านี้เลยดีกว่า นะครับ หนึ่งนี่ ตามสูตรนี่ มีสูตรเดียว ก็คือไม่เด่นก็ตัดออก แต่ถ้า อย่างผมเล่นเองนี่ มี หนึ่งอุ้ยมีหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดตัวนี่ ถ้าวินโต๊ดนะครับ ก็ได้ห้าสิบหกชุด ห้าสิบหกบาท แต่ผมชอบเลขเจ็ดตัวตามส่วนตัวนะครับก็คือหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ จะได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็คือตัดหนึ่งออกก็จะเหลือแค่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเลขเจ็ดตัว พี่น้องวินบนอย่างเดียวนะครับผมวินบนอย่างเดียว วินได้แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเด่นบนนะครับเด่นบนเนี่ย ผมขอพูดตามสูตรเลย เด่นที่สุดก็คือเลข ห้านะครับ เออขออภัยเด่นที่สุดก็คือเลขสาม เพราะสามมีห้าสูตรนะครับ เด่นบนนี่สาม มีห้าสูตรนะครับ แล้วรองลงมาก็คือ เลขห้าเพราะเขามีสี่สูตรอันนี้ขอพูดตามสูตรเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผม <coughs> I love you กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสาม ห้า หก สาม ห้า เจ็ด เออ สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด เด่นสาม เอา สาม สอง สาม สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าห้าก็ห้าสอง ห้า สี่ ห้าสามมีแล้ว ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หก สาม ห้า สอง สาม ห้า <laughs> ชอบส่วนตัวครับผมครับสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับมื้อนี้ ชอบส่วนตัวครับผม ชอบส่วนตัว อันนี้ตัวรอง สามเจ็ดสี่ออกมาอีกอยู่บ่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะติดไว้จักใบสองใบนะครับ ติดไว้จักใบสองใบ ชอบส่วนตัวนี่ ที่จริงผมก็ชอบทุกตัวล่ะ ชอบส่วนตัวเนี่ย สามสองสามห้า แค่นี้ชอบส่วนตัว สามสองสามห้า สองสามห้าหก สองสามห้าหก สองสามห้าสองสามหก สอง สาม สอง สาม ห้า สอง สาม หก สอง ห้า หก กัน อืม แล้วก็สาม ห้า หก ชอบส่วนตัวครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณา ด้วยสติของพี่น้องนะครับผมครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลข ตามสูตรเท่านั้นนะครับ อ่ะเราจะมา ดูว่าตัวเลขทุกตัวนี่มาจากไหนนะครับ มาดูกันครับผม คือตัวเลขทุกตัวนี่มีที่ไปที่มานะครับ อย่าง สาม สี่ ห้านี่นะครับ สาม สี่ ห้านี่ งวดก่อนเขาได้เจ็ด แปด เก้างวดงวดนี้คำนวณได้สาม สี่ ห้านะครับ นี่นะครับงวดก่อนเขาได้เจ็ด แปด เก้า งวดนี้คำนวณได้ สาม สี่ ห้านะครับ ตัวเลขทุกตัวมีที่มานะครับ เอาตัวเลขนี่ห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด เออ <coughs> ห้า หก เจ็ด นี่นะครับ อันนี้คือ ห้า หก เจ็ดนะครับ ห้า หก เจ็ด สูตรนะครับ ก็สูตรเก่าๆเดิมๆนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ห้า หก เจ็ดนะครับหมื่นบวกหมื่นบวกหน่วยครั้งที่สองแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็คือสรุปให้พี่น้องได้รับชมแล้วนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้มาจากไหนนะฮะ นี่นะครับ สอง สาม สี่งวดที่ผ่านมาได้เจ็ด แปด เก้านะครับงวดนี้คำนวณได้สอง สาม สี่ สูตรก็ ใช้หน่วยบนบวกห้าคงที่นะครับ หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดบวกห้าก็คือได้สิบสองนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็คือมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าตัวเลขทุกตัวมาจากไหน นี่นะฮะสอง สาม สี่นะครับ งวดที่ผ่านมาได้เจ็ด แปด เก้า นะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดแปดเก้า งวดนี้คำนวณได้สองสามสี่นะฮะ อันนี้ สี่หกเจ็ด งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้ามาสองหลักนะครับเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ วันนี้คำนวณได้สี่หกเจ็ดนะครับ นี่นะครับสี่หกเจ็ด งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สูตร ก็ใช้หลักแสน บวก สี่คงที่บวกสองบวกหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเดินสวยสวยมากๆแต่เขาหลุดไปสองงวดแต่งวดนี้ สามห้าเจ็ดคำนวณได้ก็ชนหลายๆสูตรนะฮะ งวดนี้ผมมั่นใจว่าสามห้าเจ็ดนี่ต้องมีให้เห็นบนแน่ๆคือผมมั่นใจนะครับเพราะว่าสามกับห้าเขาชนกันหลายสูตรมากนะครับ สามห้าเจ็ดนี่ผมว่าต้องมีมาให้พี่น้องได้เห็นแน่ๆนะครับความคิดส่วนตัวนะครับชอบ แล้วทำไมถึงคิดแบบนี้เพราะว่าเขาสามกับห้านี่ชนกันหลายสูตรนะครับ ห้าหกเอ่อหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนี่นะฮะหกเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมา อันนี้คือหกเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาได้สามห้าหกนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมา ได้สามห้าหก ก็เข้าที่เลขสามงวดนี้คำนวณได้หกเจ็ดแปดนะครับ เอ้ยสาม บวกสอง อันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้ดิ เก้ามีหนึ่งสูตรก็ตัดออกอยู่ดีอันนี้ได้หก แปด หกแปดเก้า เก้าก็มีสูตรเดียวก็ตัดออกอยู่ดีนะฮะ งวดที่ผ่านมาได้สามห้าหก งวดนี้ได้หกแปดเก้านะครับสูตรใช้หลักแสนบวกสิบบนบวกสิบบน แล้วก็บวกสองบวกหนึ่งนะครับ หมดแล้วนะครับเออยังไม่หมดเลยอีกสองสูตร งวดที่ผ่านมานะครับสองสูตรดังต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมา คำนวณได้สองสามห้า ก็เข้าที่เลขสามนะครับงวดนี้ก็คำนวณได้ สองสามห้าเหมือนเดิมนะครับ สองสามห้า สวยนะครับสวย อันนี้อ่ะไม่ใช่ว่าเพิ่งเข้าสองงวดนะครับอันนี้เข้าสิบสองงวดแล้วนะครับสิบสองงวดรวดเลยนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้นะครับ เมื่อกี้ที่คำนวณได้สองสามห้านะครับ สูตรใช้หลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกสองคงที่นะครับ นี่นะครับ สูตรนี้เข้ามาสิบสองงวดรวดนะครับ สูตรนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ ผมก็เหลือไว้แต่สูตรที่เขาเดินนะฮะ นี่นะฮะ สูตรใช้หลักหน่วยบน เออไม่ใช่ ขออภัยครับ หลักหน่วย ครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองนะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งที่เขายังเดินนะฮะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดสามห้า งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดสามห้า สามตัวบนก็ออกศูนย์สามเจ็ด งวดนี้ก็คำนวณได้แปดสามห้าเหมือนเดิมนะครับ สูตรก็ใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สองแล้วก็บวกห้าบวกสองนะครับ นี่คือสูตรของสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ แปดสามห้า ก็คำนวณได้แปดสามห้าเหมือนเดิม เมื่อที่ผ่านมาสูตรเมื่อกี้คำนวณได้สองสามห้า งวดนี้ก็คำนวณได้สองสามห้านะครับ ตัวเลขทุกตัวมีที่มาครับผมครับ เมื่อกี้เก้ามีหนึ่งสูตรก็ตัดออกไปอยู่ดี แล้วแปดมีเป็นสามสูตรนะครับ เนี่ยครับ งวดนี้ผมว่าตัวเลขเขาสวยมาก เขาชนกันเยอะนะครับ แต่พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ โดยสติของพี่น้องนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสถิติ เท่านั้นก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่จะเข้าตลอด ไม่มีสูตรไหนที่จะหลุดตลอดนะครับ แต่ตัวเลขที่ได้นำมาให้พี่น้องได้รับชมนี่ ผมว่าสวยนะครับ โดยส่วนตัว เด่นบนงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เด่นบนเด่นสามรองห้านะครับ สองสามห้า หกสามห้า <laughs> ชอบส่วนตัวครับ <laughs> เตะเขาโกยของ ก็ขอฝากช่อง สัญญานักแสวงโชคไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับผม ตัวเลขของผมกับพ่อไปพ่อมาอยู่ครับผม ก็ ฝากกดติดตามช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ บางทีผมก็ทำแม่พิมพ์กระถางบางทีผมก็ ไปขายอ้อยคั้นน้ำนะครับ พี่น้องที่อยู่ชลบุรีนะครับ ผม เดินทางไปขายไก่ย่างส้มตำที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงนะครับ ก็เชิญแวะอุดหนุนกันได้นะครับแล้วเที่ยวนี้มีอ้อยคั้นน้ำไปขายด้วยนะครับ เอา อ้อยคั้นน้ำไปหนึ่งคันรถนะฮะแล้วก็เอาไก่ไป อุปกรณ์อีกหนึ่งคันรถนะครับ ครับผมคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม พี่น้องกาโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเนาะครับเนาะ กะตัวเลขมันก็เป็นแค่การเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเท่านั้นครับผม กะบ่สามารถการันตีได้ว่าเขาสิมาหรือบ่มาเนาะครับเนาะ สูตรเขาสิเดินต่อหรือบ่เดินต่ออันนี้ก็บ่สามารถทราบได้ครับผมครับ แต่โดยส่วนตัวมักสามหาบักคัก ชอบห้า ชอบส่วนตัวมากๆ ครับผมเกิดหามีพี่น้องท่านไหนชอบนำเนาะครับเนาะ เผื่อมีพี่น้องท่านไหนที่ชอบห้าเหมือนกันนะครับเนาะ ชอบส่วนตัวครับผม เอาอันรบกวนเวลาอันมีค่าพี่น้องมาหลายแล้วครับกะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ พี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปสุผู้สุคน ที่เขามารับชมครับผมครับแล้วที่สำคัญก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับผมครับ สวัสดีครับ